บรรยากาศแบบนี้ทุกคนเรามาที่แก่งกระจานกันอีกแล้ว กดไซโบอีกแล้วอ่ะ กด ปรากฏปรากฏปรากฏ ปรากฏเหลือง พอกดมาแต่สวยๆโอเคทุกคนเดี๋ยวเราปลดเราปล่อยมันไป โอเคทุกคนสวัสดียามเช้า บรรยากาศแบบนี้ทุกคนเรามาที่แก่งกระจานกันอีกแล้วถ้าใครได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าทริปที่แล้วเนี่ยผมก็เพิ่งขึ้นมาต้นน้ำแก่งกระจาน อาทิตย์นี้ผมมาซ้ำอีกรอบนึงทุกคนรอบนี้พาคุณพ่อมาด้วย รอบที่แล้วผมพากับน้องชายใช่ไหมก็เจอปลาไปหลายตัวเลยก็สนุกดีก็เลยวันนี้พาคุณพ่อมาซ้ำดูทุกคนแต่ว่าดูจากสถานการณ์เนี่ยน้ำมันลงเพิ่มอีกแล้วนะก็คือน้ำมันแห้งกว่าเดิมคุยกับไต่เอเนี่ยแกว่าเหมือนทางเขื่อนเนี่ยเขาระบายน้ำค่อนข้างเยอะช่วงนี้ ก็ยังไงเดี๋ยวลองดูทุกคนว่าจะได้ปลาไหมเดี๋ยวยังไงคอยลองดูกัน ไอ้ได้ปลามันก็คงได้อยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนกัน โอเคทุกคนยังไงเดี๋ยวเช้านี้ตกปลาก่อนรอรับชม ปลาไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ ปะ เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม เบ็ดเหลือเงี้ยงเดียว โอเคทุกคน อันนี้ แต้มแรกของเรากระสูบน้อยแล้วทุกคน กระสูบไซส์นครนายกเลยหรือว่าเกี่ยวหลังปลาตะเพียนมาเดี๋ยวเราปล่อยมันไป โอเคทุกคนวันนี้ลมแรงมากเลย โอเคทุกคน เราล่องขึ้นไป ถึงตรงที่เป็นเหมือนกับว่าเขาคนแถวนี้เขาเรียกว่าเป็นไร่นะทุกคนเป็นสวนทุเรียน ทีนี้คือน้ำมันยังน้อยอยู่หมายนะสวยมากแต่ว่าน้ำมันค่อนข้างน้อย ก็เดี๋ยวเราจะลองล่องลงไปแก่งในที่เราได้ปลาเยอะๆเมื่อทริปที่แล้วดูเพราะว่าระดับน้ำมันลึกกว่ามันน่าจะมีปลาใหญ่ให้เล่นทุกคน เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเราจะเจออะไรไหมระหว่างขาล่องกลับผมโดนปลาแล้วตามมากัดอยู่ข้างเรือเลย โอ้โห ตามมากัดอยู่ข้างเรือ น่าจะรุ่นสักครึ่งโลได้อยู่ทุกคน ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึง ไม่เป็นไรดีกว่าเรายังเหงา มาเดี๋ยวเราประคองขึ้นเรือ ตามมากัดข้างเรือแบบเห็นตัวเลยนะทุกคน สวยงามตัวนี้ โอเคทุกคน ถือเป็นแต้มที่2แล้วกันยังไม่ใหญ่นะ ตัวนี้ก็น่าจะรุ่นสักประมาณสัก3ขีด4ขีดได้อยู่3ขีดกว่าๆใกล้ๆ4ขีดน่าจะพอได้ ตามมากัดข้างเรือเลยตอนเรากำลังเหมือนกับว่าลองเลาะลงมาข้างบนเหมือนน้ำมันตื้นทุกคนผมว่ามันน่าจะยังอยู่ทางข้างล่างกันมากกว่า เช่นเคยทุกคนตัวนี้ผลงาน Vibration Junior 5 กรัมนะทุกคน เช้าๆแบบนี้ผมจะเลือกสีเหมือนกับว่าจี๊ดๆไว้ก่อนประเภทเขียวหรือส้มนี่ก็ถือว่าได้ผลดีนะในช่วงเวลายามเช้าที่แสงยังน้อยอยู่ เดี๋ยวเราปลดปล่อยไปแล้วหาตัวต่อไปกันรอรับชมครับ โอเคเพื่อนๆอันนี้เราลงมา ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรตรงนี้แต่มันเป็นตรงที่เรามาเล่นเราได้ปลาเยอะมากเลยนะในคลิปที่แล้วอะ ที่ตรงที่ว่ามันเป็นหน้าผาเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูกันทุกคน เหมือน เมื่อกี้ก่อนเราล่องลงมาเหมือนน้ำมันเริ่มมีสีเปลี่ยนหน่อยๆอาจจะมีน้ำใหม่ลงมานะ แต่เอบอกว่าอาจจะดีขึ้น ยังไงเดี๋ยวลองดู ตีอะไรปะ ตัวเดียวมีอยู่ตัวเดียวแหละปะ ตัวเดียวแหละ
ห้ามเป็นปลาพวงนะครับ เพราะคนอยากได้ปลาพวงจะตาร้อนมาก แต่มันไม่ซ้ายไม่ขวาเลยอะ ทำไมมันนิ่งๆทื่อๆเลยอะ ไม่ซ้ายไม่ขวาเลยอะ
ไม่ซ้ายไม่ขวาเลยไม่ร่อนเลย
หมุนนิ่งๆกดนิ่งๆตรงๆอย่างเดียวเลยอะ เนี่ยกดดิ่งอย่างเดียวเลยอะกดตรงๆอย่างเดียวเลย เฮ้ยไม่เหมือนกระสูบนะเนี่ยสู้แบบเนี้ย อ๋อกระสูบใหญ่กระสูบใหญ่ เพิ่งจะซ้ายละเนี่ยดิ้นละดิ้นละ เพิ่งจะรู้ตัวว่ากัดเหยื่อ
ขึ้นนานแล้วมันฉลับแล้ว
น่าจะ2 โล ลากขึ้นหาดมาเลย จูงขึ้นหาดนะครับ2 โลแน่ๆแล้วล่ะเนี่ย
หมดแรงยัง
เกิน2แน่ๆ
บอมมาถึงยัง
โอ้ยนี่มัน3โอ้ยนี่มันจะ 3โลแล้ว
บอมมาถึงยัง เร็ว
โอ้ยนี่มันจะ3 โลแล้วมันไม่2แล้ว
กิโล
เกิน2ไปเยอะเลย
มาดูดิ
ทุกคนแต้มแรกของพ่อมาโอ้ดูดิว่ากดไซโบอีกแล้วอ่ะ <laughs> ไปไหนก็กดแต่ไซส์ใหญ่ๆอ่ะคนคนเนี้ย โอ้โห
ดีไม่ชิงปลาพวงไปด้วย
ปลาตัวแรกของผมรุ่นประมาณ 3-4 ขีดปลาพ่อไซส์2ไซส์3นะแต่เป็นไซส์2ไซส์3โลดิไม่ใช่3 ขีดโอ้โหดูดิ สวยงามทุกคนใหญ่มาก สุดยอดทุกคน โอ้โห
มันจะ3 โลแล้วเนี่ย
ใกล้เคียงไหม
3 โลน่าจะ3 โลนะ
ใหญ่จริงทุกคนตัวนี้สุดยอดเลยเป็นไงบ้างครับตัวนี้
โอเคครับ
แรงดี
ตอนแรกทื่อๆนะ
ถือกดเลย
กดนิ่งๆทื่อๆ
โอ้โห
แต่เอรุ่นว่าปลาพวงนะ
สุดยอดละอิจฉาตาร้อนแล้วผมไปเดี๋ยวเราหาปลามั่งทุกคน ยอมคุณพ่อเขา หมานจริงครับคนคนนี้
โอเค
ยอมเลย เดี๋ยวเรามาลอง เปลี่ยนกันดูนะทุกคนเมื่อกี้เราลองเล่น5 กรัมแล้วแต่ว่า เหมือนมันไม่กัดวันนี้5 กรัมคือผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะน้ำมันอะเยอะขึ้นนิดหน่อยหรือเปล่านะแล้วบวกกับฟ้าปิดด้วย ปลาอาจจะเฉยๆเดี๋ยวเรามาลองไล่ดู ผมลองใช้เปลี่ยนเป็น10 กรัมดูนะแล้วจะลองไปล้วงตาม ท้องร่องเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราลองดู5 กรัมเราไม่ถึง โดนทุกคน ชะลึกโคตรอะ โถเอ้ยไม่ได้ใหญ่โถแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แปลว่าอยู่ลึกจริงนะเอวันนี้ ไปขึ้นฝั่งไปลูก
เดินลากเหยื่อช้าด้วยนะ
โอ้โห ฮะ
ลากเหยื่อช้า
ใช่
มาติดพื้นมา
เรียบร้อยทุกคนแต้มที่2ของผมไปเดี๋ยวค่อยมาดู ทุกคนแต้มที่2ไซส์โอเคขึ้นมาหน่อยน่าจะสักครึ่งโลได้อยู่ตัวนี้ วันนี้เราเจออาการเหมือนกับว่าปลามันกินลึกมากนะทุกคนคือผมย้ำด้วย5กรัมก่อนแต่ว่ายังไม่โดนอะไรมาทีนี้ผมเลยเปลี่ยนเป็นเนี่ย10กรัมดูทุกคนแล้วแบบ ลากถูพื้นมาเลยนะถึงมาโดนตัวนี้ ผลงาน Vibration Junior 10 กรัมทุกคนสีส้มเดี๋ยวเราปลดแล้วปล่อยมันไป มาแล้วทุกคน แต้มพี่เท่าไหร่เดี๋ยวพ่อ3 โอ้โหสวยงาม รุ่นกำลังวิ่งเลยไปเดี๋ยวปล่อยไปแล้วหาตัวต่อไปทุกคนรอชม โอเคทุกคนเดี๋ยว ตอนนี้เรามาถึงหมายที่เป็นหมายดังหมายหนึ่งนะอันนี้ผมจะชอบเรียกว่าบ้านเสาสูง เหมือนน้ำมันลงมาใหม่นะทุกคน เป็นไปได้ว่าปลามันอาจจะอยู่ข้างล่างมากกว่า เดี๋ยวมาลองดูอันนี้ผมเริ่มขยับเหยื่อละจากกระดี่5 กรัมเป็นกระดี่10 กรัมแทน เพราะเหมือนน้ำมันเยอะแล้วมันแรงขึ้น น้ำมันเพิ่มขึ้นแบบช้าๆนะ เดี๋ยวต้องลองดูกันว่าเป็นไงมั่ง ทุกคนมาโดนอีกแต้มหนึ่งเฮ้ยปรากฏ ปรากฏปรากฏปรากฏ ปรากฏเหลือง โอ้โหปรากฏเหลืองทุกคน มาแล้วสุดยอดเลยไอ้บูมดีใจละ ป้าเดินมาถ่ายให้บอมหน่อยได้ไหมเดี๋ยวโอเคทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกัน นี่ทุกคน มาอีกแต้มทุกคนปรากฏเหลืองนี่ผลงานVibration Junior 10 กรัมนะทุกคนปรากฏเหลืองไซส์สวยกว่าที่ผมได้รอบที่แล้วนิดนึงแต่ยังเล็กกว่าของบูมนะแต่ถือว่าโอเคตัวนี้ กัด Vibration Junior 10 กรัมทุกคนได้เรื่องเลย เดี๋ยวตัวนี้เราเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรวมๆเผื่อได้อะไรเผื่อได้เพิ่มเติมเดี๋ยวไปหาทำ อากาศค่อนข้างเหมือนแปรปรวนนะทุกคนวันนี้ นี่ก็ฝนตกแล้วหยุดตกแล้วหยุดไป3 รอบละ คนดูนี่ฝูงลูกชะโด เต็มไปหมดเลย นี่ทุกคน เต็มเลยฝูงมันเหมือนอยู่ใต้เรือนะมาเดี๋ยวผมเล่นอะไรให้ดู เดี๋ยวได้แล้วตกเดี๋ยวปลดแล้วปล่อยมันไปก่อนนะเราจะหาตัวอื่นกัน เมื่อกี้เหมือนจะมีเป็น10เลยนะทุกคนรอดูรอดูทุกคนเมื่อกี้มันอยู่ใต้เรือนี่นะ มีเยอะมาก มาดูกัน เล่นเหยื่อเลียดเรือมาแล้วก็ผมเนี่ยผมมาละโหทุกคนเห็นไหม มาสกรรมกัน เป็น10เลยอ่ะทุกคน เนี่ย ตามมาถึงปลายตีนเลยนะทุกคนนี่ โอ้โหชะโดป๊อกทุกคนไปตัวที่2ไปละ รอบที่แล้วผมมาผมก็มาเจอตรงนี้นะเพียบเลยแต่ว่า ผมลืมกดถ่าย ผมไปเผลอกดลบไฟล์วิดีโอไง เลยไม่ได้ดูกันเนี่ยมาละมาละมาละ ตัวที่3ทุกคนโอ้โหตามมาถึงปลายตีนเลยไม่กลัวด้วย โอ้โหนี่ทุกคน มัน มีเพียบเลย มา ใหญ่ป่ะ พอได้อะ ไม่รู้ไปยัง อ่ะอยู่ใต้เรือ <laughs> ใต้เรืออยู่ใต้เรือ มาใหม่รอบนึงรอบนึงดิเมื่อกี้อยู่ใต้เรือเพียบเลย โอ้โหมาละมาละ มาเรียบร้อย ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่5 <laughs> ตัวที่5ทุกคน ตัวที่5ไอ้ลูกป๊อก ไปเดี๋ยวปลดไปเหมือนเดิม
มันพาเข้าไปติดต่อเหรอ
ครับ พอดีตีเรียกตอมาสวน
ผมก็ยืนดูตั้งนานนึกว่าเหยื่อติดต่อเหรอทำไม
ไม่ใช่ปลา
น้ำแค่หัวเข่า
แล้วตรงนี้มันลึกไง
ไม่ลึก
ลึกไหม
เดินเข้าไปเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยว
นั่นแหละครับเดินเข้าไปเลย
ไปจับคันให้ทีครับ
ทิ้งต่อไว้
เดี๋ยวผมไล่สายก่อน จับไปให้ทีครับ
โอ้ยยังอยู่นี่
อยู่ เอาหลุดแล้วเอาหลุดแล้วดิ
สู้ต่อ สู้ต่อ สู้ต่อ
โอ้มันจะเข้าอีก โดนอีกแล้ว
เต็มคำเลยอะ
ไม่ถึงกับ
โล เกินโลเกินโล
ไม่งลากเข้าต่อเลย
ผมก็ยืนดูตั้งนานผมว่าเหยื่อติดตอเหรอทำไมไม่เข้าไปปลดสักที
มันดึงครับ
นี่ทุกคน ระหว่างนี้ผมตกไอ้ลูกป๊อกอยู่นะดูพ่อได้ป่าโอ้ปลาโลอีกแล้ว
ไหนไปไหนแล้ว
โอ้ของแท้คนนี้
ไปไหนแล้วเอามาบอมมา
รุน ดู
วางคู่กัน
<laughs> แล้วคุณทุกคนดูปลาพ่อนะแล้วดูปลาผมดูดิ คนละเรื่องเลยอ่ะคือปลาพ่อนี่น่าจะกินปลาผมได้อ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้พ่อกันแล้วเดี๋ยวเราไปตกอย่างอื่นกันต่อไอชะโดฝูงนี้ช่างมันละกัน
เรา ตกอย่างอื่นกันต่อ
<laughs> ทุกคนแต้มที่อะไรแล้วไม่รู้ของพ่อตอนนี้คือเขาแซงเราทั้งจำนวนทั้งขนาดนะ
กวาดเกลี้ยง
ผมยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยแต่พ่อกดมาแต่สวยๆโอเคทุกคนเดี๋ยวเราปลดเราปล่อยมันไป
โอเคครับ
ทุกคนคุณพ่อกดมาอีกแล้วปลากดเหลือง2ตัวแล้วนะปลากดเหลืองวันนี้เดี๋ยวไปรวมกันกับ2ตัวที่อยู่ในตู้เย็นจากทริปที่แล้วอ่ะพอได้พอดีเลย
พอดีละจานหนึ่ง
วันนี้วันของเขาจริงๆหมานจัดโอ้โห ไปจัดไปทุกคนหาตัวต่อไป ยังไงเป็นกำลังใจให้ผมได้ปลาที่มันมีไซส์หน่อยนะวันนี้ผมยังไม่ได้เลย <laughs> โอเคไปสู้ต่อไปทุกคน
เงียบสนิทเลยเว้ย ลมสงบฟ้าสงบ ไปกันตามๆกันเลย
ปกติมีตูมตามแล้วเหรอนะเอ
ใช่แต่พี่บัตเบดนั่นอยู่ปุ้งอยู่ปุ้ง เฮ้ย
ไม่ถูก
อะไรวะสูบเปล่า
สูบอ่ะ
กัดไม่เหมือนชะโดไม่เหมือนช่อน
สงสัย โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวมึงเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวจะถึงแล้วครับอีกแป๊บนึงครับอดทนรอแป๊บนึงครับ
เข้าระยะก่อนเดี๋ยวเข้าระยะก่อนมึง
อย่าวู่วามครับ
กัดก็กัดไม่ถูกเนาะเมื่อกี้
น่าจะกระสูบ
กระสูบใช่ไหมนะเอวะ
กบใบหลิวไม่ติดอยู่แล้ว เบ็ดมันกลบซะขนาดนั้น
มันกัดไม่โดนเมื่อกี้
มันดูดมันเป็นปลาที่ดูดหัวเหยื่อและเหยื่อเราลอยมันดูดไม่ลงอยู่แล้ว
อ๋อ
ต้องเป็นเหยื่อจมเหยื่อ
อ่ะโอเคทุกคนอันนี้ก็เดี๋ยวได้เวลากลับละเพราะว่าเดี๋ยวฝนอะมันเริ่มผมว่าฝนมันใกล้จะลงแล้วนะมันเริ่มตั้งเขาละ
ฝนไม่น่าก็ถล่มลมคลื่นลูกก็เริ่มเลย
ใช่เดี๋ยวจะกลับไม่ได้กันเอาก็จริงๆวันนี้ปลาอาจจะยังไม่จัดเหมือนคลิปที่แล้วที่เรามากันนะทุกคนแต่ว่าก็มีคุณพ่อที่ว่าได้ปลาไซส์ใหญ่กันไปส่วนผมเองวันนี้บอกเลยว่าโชคเหมือนกับไม่ค่อยเข้าข้างเท่าไหร่ทุกคนเจอปลาแบบไซส์ดีๆหรือเจออะไรก็หลุดไปหมดไม่หลุดก็เบ็ดง้างไม่ก็ขาด เดี๋ยวยังไงก็คงได้มีแก้มือทุกคน ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เราก็คงต้องปิดคลิปกันเท่านี้แล้วก็คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนยังไงเดี๋ยวรอชมกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ครับ